วันนี้เรามาทำความรู้จักไส้กระฉีกและวิธีการทำกันค่ะ ไส้กระฉีกเป็นไส้ขนมหวานโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในวัฒนธรรมขนมไทย โดยเฉพาะในขนมประเภท ขนมต้ม ขนมใส่ไส้หรือขนมเทียน ไส้ชนิดนี้จะทำมาจากมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นผสมกับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวและส่วนผสมอื่นๆ จนได้ไส้ที่มีลักษณะเหนียวหนึบ และมีเส้นมะพร้าวกระจายตัวกันไม่รวมกลุ่มกัน จึงเป็นที่มาของคำว่าไส้กระฉีก เรามาดูวิธีการทำไส้กระฉีกของ Baantiwa กันค่ะ วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้คือเนื้อมะพร้าวนะคะ โดยปกติเราจะใช้เนื้อมะพร้าวทึนทึกในการทำไส้กระฉีก ในวันนี้เราจะใช้เนื้อมะพร้าวกลางๆ ไม่อ่อนมากและไม่แก่มากนะคะ สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะนำมาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ สูตรนี้จะใช้มะพร้าว1ลูก และวัตถุดิบอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลมะพร้าว สูตรนี้จะใช้น้ำตาลมะพร้าว100 กรัม น้ำตาลที่ใช้ในวันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวที่ผสมน้ำตาลทรายไว้แล้วในอัตราส่วน 80:20 ซึ่งน้ำตาลมะพร้าวจะช่วยให้ขนมมีความหอมอร่อย ส่วนน้ำตาลทรายจะช่วยให้ขนมมีความเหนียวหนึบ นำน้ำตาลและเกลือเศษ1/4ช้อนชาใส่ในกระทะสำหรับกวนเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ เพื่อละลายทุกอย่างเข้าด้วยกันนำกระทะขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลางกวนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วให้นำเนื้อมะพร้าวที่เตรียมไว้นะคะ ใส่รวมลงไปทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นกวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าส่วนผสมจะแห้งลง ในขณะที่กวนถ้าน้ำแห้งเกินไปนะคะ สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ทีละน้อยนะคะ จากนั้นกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อมะพร้าวจะสุก เมื่อสุกดีนะคะ เนื้อมะพร้าวจะมีความใสขึ้นนะคะ และมีความแห้งสามารถปั้นได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำงาขาวและงาดำที่คั่วจนหอมนะคะ ใส่ลงไป ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ เราจะใช้งาขาวและงาดำรวมกันประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดี และนำกระทะออกจากเตามาพักให้คลายร้อนก่อนที่จะนำไปทำเป็นไส้ขนมได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้กระฉีกหรือไส้มะพร้าวสำหรับทำไส้ขนม แล้วพบกับเมนูใหม่ๆของ Baantiwa นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ